ตัวอย่างนั่งในวินเจ็ตเลยไหมเอาใส่แว่นตา Ray-Ban น่ะนั่นเอง คันหนึ่งเป็นหมื่นนั่นน่ะไอ้ Ray-Ban น่ะที่ใส่ใส่กันอยู่นะแบรนด์นงแบรนด์เนมหรือริสตองหรือพราด้าอะไรก็ว่ากันไป นั่นก็ดีอยู่อย่างก็คือท่านไม่ได้จิบไวน์ ใช่ไหมคือสิ่งเหล่านี้คือผมจะบอกบอกถามว่าทำไมที่พูดอย่างนี้
ค่ะ
พูดก็คือว่า พี่น้องช่วยเตือนสติกันหน่อยใช่ไหมไอ้พระที่ต้องการจะก็เรียกว่าอยากจะมียศช้างขุนนางพระ อย่าไปทำบุญทำกุศลกับเขาเลยนะฮะผมเนี่ยมีมีครูบาอาจารย์เยอะนะบางทีผมก็บ่นกับอาจารย์ผมบอกอาจารย์เนี่ยระวังให้ดีนะ อาจารย์ผมก็บอกว่าอาตมาเนี่ยนะ ไม่ต้องห่วงหรอกหมูอาตมาเนี่ยตั้งใจไปแล้วชีวิตนี้จะไม่สึกแน่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอาจารย์อีกเปอร์เซ็นต์ทำไงกลัวเขาไว้การไว้เขาให้ไว้เขาจับสึก
อ๋อ
<laughs> ก็คือคือคือบางทีคนในวงการพระนี่ก็อิจฉากันเยอะนะนั่นเองนะ ถ้าไปวันนี้น้องเป็นพระเล็กๆอยู่ในตำบลเวลาไปหาพระที่จังหวัดเขาเรียกไปหาเจ้าคณะจังหวัดโอ้ยพิธีรีตองเยอะ
อ๋อ อืม
ตั้งแต่ศักดินาแท้เลยจะต้องมีที่ขั้นตอนนั้นจะต้องการถวายนะมะไปนั่งตรงไหนยังไงเอาแค่นอกเหนือจากดูพรรษาแล้วบวชกันแล้วก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะมะก็เป็นเรื่องของว่าจะไปเข้าพบเจ้าคณะจังหวัดจะต้องติดไม้ติดมือถือซองผ้าป่าพระกฐินโอ้โหและน้องหญิงบางทีนะพระผู้ใหญ่
อืม
มีอย่างนี้ด้วยจัด happy birthday เป่าเค้ก
อ๋อเหรอคะ
เออมีเยอะ ไอ้ตรงนี้ฮะผมผมคิดลำบากแกก็ต้องจำเป็นต้องบอกให้ฟัง เป่าเค้กร้องเพลง happy birthday กันเถอะ ผมบอกคุณก็สึกมาเสีย คืออย่าให้มันประชาบ้านเขาติสินนินทานะฮะมันโอ้โหตายแล้วผมถึงบางทีไปกับพรรคพวกนะบางทีไปกับคุณจตุพรหรือไปกับใครที่ที่เจอสนามบินนะ
ค่ะ
น้องๆนุ่งๆที่ที่ไปกันด้วยกันเนี่ยนะแล้วพรรคพวกผมบอกเนี่ยพระแถวสนามบินดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นอ่ะเขาถามว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมบอกไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้ไงเดี๋ยวสักครู่คอยดูดิท่านเหาะได้
<laughs> ขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นอ่ะ
ไม่แต่ว่าบางบางทีอาจจะมีกิจอะไรที่จะต้องไปอันนั้นคือมันน่าจะมีข้อยกเว้นอยู่แต่ว่าแบบค่ะ
ก็ก็ไม่ได้ว่านะคือคือเป็นก็ยกเว้นไม่ได้ว่าฮะ
ค่ะ
คือท่านจะมาอาพาธหรือกิจนิมนต์ของบางทีโอ้โหนั่งเอกเนกเห็นนั่นเองที่สนามบินดอนเมืองเห็นกันบ่อยครั้งบ่อยตาเลย
ค่ะ
คือบางทีไม่สำรวมพอไม่สำรวมเนี่ยผมถึงบอกว่าระวังให้ดีเขาอาจจะเอาช่องว่างเล็กๆอย่างเนี้ยน้องหญิงมาเพื่อที่จะ
ทำลายศาสนา
บิดเบือน
อ๋อ
บิดเบือนคำสั่งสอนของศาสนาเห็นไหมล่ะศิษย์สถาคตแต่ละรูปที่ยืนนะไหมบางทีไปยืน ซื้อเทปซีดีอยู่ในห้างแมงปอง
อืม
<laughs> ยืน ขยับขยับตัวอยู่อย่างเงี้ยซึ่งไม่เข้าท่า
ไปฟังเพลง
เออและพระไม่รู้
อาจจะหาจังหวะในการเทศน์หรือเปล่าคะพี่หมู
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไปเปิดเพลง ไอ้ไอ้อะไรกังนำกังนำอยู่เลยอ่ะ
อ๋อ
อะไรไหมไอ้ของเกาหลีอ่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งบางทีไม่เข้าท่า
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าที่จริงผมก็ไม่อยากจะพูดแต่ผมเห็นมาเยอะนะแล้วก็พระพวกเราก็เหมือนกันเสื้อแดงเนี่ยนะเสื้อเหลืองก็เหมือนกันเหมือนกันทั้งนั้นแหละบางทีเกินความสำรวมเกินความพอดีท่านจะโกรธผมคือก็โกรธไปเถอะฮะแต่ผมก็จำเป็นต้องบอกให้ฟัง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าสิ่งนี้ช่วยกัน จรรโลงศาสนาหน่อย
อืม
ผมบางทีผมเจอพระบางรูปผมไม่ไหว้นะน้องหญิงไม่ได้พูดเล่นผมรำคาญทั้งนั้นอยากจะไหว้ผ้าเหลืองเลยแต่บางทีคนที่มันครองผ้าเหลืองอยู่เนี่ยพระพฤติตัวไม่งามเลย ไม่น่ารักเลย
ค่ะ
มันบั่นทอนความรู้สึกที่เราเป็นชาวพุทธ
อืม
เพราะนั้นผมถึงบอกระวังให้ดีนะนุ่นนุ่นพวกสันติอโศกนะมันมาถึงสนามหลวงแล้วนะ นะไหมเปิดสมรภูมิภาคสนามแล้วนะ
อื
พื้นที่สงครามแล้วนั่นนะมันจะยึดวัดพระแก้วยึดวัดบวรแล้วไปขายแล้วตั้งตนกฤษดาภินิหารตั้ง
ม ค่ะ
สมณโพธิรักษ์ขึ้นเป็น เนี่ยพระสังฆราชราชนั่นใหม่แล้ว
อืม คือพี่หมูกำลังจะเตือนว่าอย่าพยายามทำให้ศาสนาเสื่อมเพื่อที่จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งนำมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะเอาอีกลัทธิหรือว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ถูกปลูกฝังมาจากสังคมไทย
ครับ ใช่ อีกกลุ่มหนึ่งใช่ ใช่ ใช่
มาแทนที่เท่านั้นเองโดย
คือพูดง่ายๆระวังให้ดีเทวทัต
ค่ะ
กลัวเทวทัตที่มันกลับชาติมาเกิดหน้าปูดโปนเนี่ยมาจะชี้นำสังคมผมเป็นห่วงตรงนั้นเพราะว่าพวกเราเองก็ก็แน่นอนมันเป็นสิทธิ์ก็ถ้าท่านจะมาร่วมการเคลื่อนไหวท่านก็สึกมาได้วัดประเทศไทยไม่ใช่วัดแบบพม่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่จริง
แต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้พระที่ถือปฏิบัติเองก็มีเยอะแต่ว่าบังเอิญสังคมไทยให้ความสนใจกับพระที่
ๆเยอะฮะเยอะ สนใจเรื่องความสำรวมจริยา
อ่าแล้วก็อะไรที่มันโดดเด่นแล้วก็ขายข่าวได้หน่อยมันเป็นประเด็นในสังคมก็
ใช่ อืม ใช่ครับสังคม
ถูกตีแผ่ออกมาจนไปบดบังพระที่ถือปฏิบัติพี่หมูก็เลยเป็นห่วงว่าถ้าสังคมไทยให้ความสนใจหรือว่าไปเลื่อมใสศรัทธาโดยที่ไม่ใช้สติในการคิดมัน
อืมอืม ใช่ ไม่ไตร่ตรองไม่คือ ใช่
คิดมันอาจจะทำให้เสีย
แล้วไปส่งเสริมกันจังนะนะช่วยกันทำบุญทำกุศลโยมช่วยหน่อยนะอาตมานั่งคืนนี้ขาดอีกสามเสาสิบห้าเสาบ้า ซึ่งไม่เข้าท่าท่านไปดูได้ไม่ได้ผมนินทาว่ากล่าวนี่เรื่องจริงซึ่งมันผิดผิดในเรื่องกฎหมายในการเรียรายอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับบางวันดีคือดีไหมเสพยาบ้าก็มี เล่นดัมมี่กันในกุฏิก็เยอะ
มีภรรยาก็ม
ก็ไปีนอนกับ ฆราวาสก็ก็ก็อย่างเงี้ยซึ่งบางทีไม่เข้าท่า
ค่ะ
แล้วก็แสดงตนโอ้โหกลับชาติมาเกิดไม่ได้ไอ้อย่างนี้จริงๆนะไปสักยันต์ห้าแถวเจ็ดแถวสิบแถวเนี่ยผมบอกเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าคุณศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยนะ จะขายพระขายนาฬิกาขายอะไรกันโหยันสักกันจังว่าสักให้ หน่อยไว้จริงมาสักให้หน่อยมาสักให้ทักทีศักดิ์สิทธิ์ผมจะกราบมันนั่น
พี่หมูจะเอาอะไรคะมังกรเหลือ
ไม่รู้ว่าเอาทักเดียว
เหลือเป็นจิ้งจก
มันโหมันเหลือเกินอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
คือบางทีเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนใช้วิจารณญาณใช่ไหมนี่ผมอยากให้สามสิบห้าคนยกเว้นท่านนายกผู้หญิงนะคุณไปสักยันให้รัฐมนตรีตั้งสามสิบห้าคนเลยแต่ว่าประเทศชาติไม่ได้ได้เงินไม่ได้เข้าไม่ต้องไปสักยันที่ไหนแล้วนะเอางี้แล้วกันไปสักยันที่เนี่ยแหละ ที่ประตู กระทรวงพาณิชย์ไม่ได้ค้าขายได้ออกดีๆหน่อยมันจะศักดิ์สิทธิ์มันศักดิ์สิทธิ์ไม่จริงพี่น้องที่เคารพครับเชื่อผมใช้สติหน่อย
อืม
พวกท่านเนี่ยนะโอ้นี่ยันวันนั้นวันดวงพระพุทธเจ้ากันเกิด ซึ่งไม่กล้า
อืม
และพวกเราจะต้องต้องช่วยกันบอกไง
ค่ะ
ช่วยกันบอกหน่อยว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าถ้าคุณคิดว่านั่น ดวงวันเกิดพระพุทธเจ้ากี่ดวงกี่เดือนไม่รู้ก็ท่านก็แขวนพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่พิมพ์พระพุทธเจ้าก็ก็โอเค
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปสักให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วสกปรกอีกต่างหาก
อืม
ใช่ไหม
อ่าทั้งนี้ก็เป็นความเชื่อในส่วนบุคคลเหมือนกันนะคะพี่หมูในความศรัทธา
ก็แน่นอนไม่ได้ว่ากันแต่ว่าอยากจะให้เตือนสติว่าบางทีมันช่วยกันมาเรียอะไรโยมช่วยหน่อยนะห้าทุ่มเลยยังโยมโยมโยมอยู่เลยซึ่งไม่เข้าท่า
ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมคือคือไม่ได้ตำหนิอะไรแต่ว่า
ค่ะค่ะ
พึงให้เห็นชี้ให้เห็นว่าก็มิตรรักสหายก็เยอะแยะนะฮะที่ที่ฟังผมอยู่ก็เป็นพระเป็นเจ้าก็มานะฮะบางทีไม่เข้าท่า
ค่ะ อืม
คือผมเองผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องอย่างนี้ท่านจะตำหนิผมผมก็ก็ก็จะรับไว้นะครับแต่ว่าที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้มีอคติแต่ว่าให้ญาติโยมเนี่ยช่วยกันเตือนกันหน่อย
ค่ะ อืม
ว่าเอ้ยเรื่องอย่างนี้ต้องบอกนะต้องกล่าวกันนะเรื่องนี้เฮ้ยคนนี่เขาจะมายึดวัดพระแก้วอยู่นู่นๆล้มล่อห้าเก้าข้ามถนนก็ถึงวัดพระแก้วแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีมันต้องบอกไงว่า
อืม
มันหวั่นไหวตรงนี้ว่าผมไม่สบายใจทั้งๆที่ไม่อยากจะพูดเลยเพราะเป็นเรื่องของสงฆ์แต่ผมก็คิดว่าไม่เข้าท่าหรอกบางเรื่องคุณไปสร้างโน่นสร้างนี่สร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วก็ น้องหญิงไปดูวัดใหญ่โตมีพระไม่เกินห้ารูป จริงๆนอกจากว่าวัดไหนที่มีโรงเรียนพระพระปริยัติธรรมอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะแต่บางที
ค่ะ
ไม่เหมาะสมอยากอาตมาอยากจะฉันข้าวขาหมูบ้างพิซซ่าบ้างซึ่งซึ่งมันไม่เข้าท่าซึ่งซึ่งซึ่งเห็นด้วยตัวเองนะฮะแต่ว่าเอาเถอะฮะถ้าท่านจะตำหนิผมผมก็พูดในสิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งที่พูดนี้คือต้องการให้ท่านที่เพิ่งมาเปิดเจอตอนนี้ก็
ค่ะ อืม
คือผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้มีอคติอะไรแต่ว่าอยากจะ พรรณนาให้ฟังนะครับ
ค่ะ
นี่
ช่วยในการเตือนสติเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำนุบำรุงศาสนาพุทธของเราให้ครองอยู่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เคยสอนไว้นะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดถึงเรื่องการเมืองกันบ้างหลังจากที่พูดถึงเรื่องพระแล้วพักกันครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับ ครับ
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองของรายการปิดฉากเผด็จการเปิดม่านประชาธิปไตยนะคะช่วงนี้เรามาคุยถึงเหตุบ้านการเมืองกันบ้างค่ะโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่หลายคนเองเฝ้าให้กำลังใจรัฐบาลกับการพยายามที่จะประคองทั้งเรื่องความรู้สึกของชาวนารวมไปถึงการดูแลในส่วนของงบดุลหรือว่าเงินที่อยู่ในคลังนั่นเองนะคะพี่หมูหนีไม่พ้นเรื่องของข้าวค่ะ ข้าวที่เราต้องกินกันทุกวันนี่แหละ
คือ ผมนี่สงสารพระแม่โพธิ์ศพเนาะ
ค่ะ
คือท่านก็คือเป็นเทพ แห่งข้าว เทพีแห่งข้าว
ค่ะ
คือพระแม่โพธิ์ศพเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้ก็พูดถึงพระแล้วมาพูดถึง
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละท่านถ้าที่คุยนะนะคือพรรณนาให้ฟังคือถ้าท่านจะตำหนิผมก็ก็รับไว้นะฮะคือผมเป็นคนที่ที่ที่กล้าที่จะบอกคนแต่ว่าบอกให้พวกเรามีสติกันหน่อย
ค่ะ
ทีนี้เรื่องข้าวเนี่ยน้องหญิงฮะท่านนายกครับผม ผมไม่ก็ไม่เคยคิดตำหนิใครนะ ก็เพียงแต่ว่าข้อเท็จจริงมันคลาดเคลื่อน ก็ถามหน่อยเดียวถามแบบผู้ดีปลสเนี่ยหกเจ็ดแสนล้านเนี่ยนะวันนี้ยี่สิบปีใกล้จะครบแล้วนะมันทบต้นทบต้นเป็นสองล้านล้านล้านกว่าแล้ว ก็ ก็นั่นก็พี่น้องเราอีกแหละนะพี่พี่ประชาธิปัตย์เขาเขาเป็นคนที่ดำเนินการอะไรก็ดีหมดนะฮะแต่พอในยามที่ประชาชนพี่น้องฟังให้ดีนะฮะสิ่งที่เรื่องนี้ที่ท่านนายกหวานอมขมกลืนมากในการที่
อืม ค่ะ
คือนโยบายที่แถลงต่อประชาชนไปก่อนเลือกตั้งนะฮะก็คือ
ค่ะ
หมื่นห้าพันต่อตันต่อเกวียนแล้วก็ว่าไป
อืม
วันนี้ก็เรียนตรงๆนะท่านนายกเนี่ยไม่ได้คิดที่จะลดราคาหรอก
ค่ะ
ท่านนายกคิดที่จะเพิ่มจาก หมื่นห้าพัน เป็น หมื่นห้าพันห้าร้อย สองหมื่น เลยไปถึงนู่นนะฮะก็คือหลักในการทำธุรกรรมทางการค้า
อืม ค่ะ
ก็คืออยากให้เงินถึงประชาชน วันนี้จะเป็นจะตายกันมาก็เพราะว่า คนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เรียนต้องเรียนถึงพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
นะฮะ ว่า ขาดรายได้เขาไป
อืม
รายได้พวกเถ้าแก่โรงสีโบรกเกอร์ แล้วก็พวกทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องไซโลค้า
ค่ะ
ค้าพืชเกษตรพืชไร่ ข้าวปลาอาหารล่วงหน้าเนี่ย ก็พวกนี้จะเสียประโยชน์เมื่อเสียประโยชน์ก็มาลงขันลงเงินลงทองกันให้ประชาธิปัตย์เคลื่อนไหว ก็กดดันกันทุกลูกทุกทุกด้านนะฮะต้องเอาเป็นว่ากดดันกันเยอะแล้วกันนะฮะเพื่อถ้าโครงการนี้มันสำเร็จไปได้ ก็ ก็ต้องมาเขาเรียกโปรกันดา
อืม
ชวนเชื่อว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแต่โชคดีเดชะบุญว่าโครงการนี้มันไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
ผมก็เคยพยายามบอกเตือนไปอย่างพี่น้องประชาชนว่าให้ใช้สติตรองหน่อยว่าเงินเนี่ย นะฮะ สองแสนกว่าล้านบาทแน่นอนการทำธุรกรรมในการที่จะซื้อมาขายไปเพราะรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เลือกตั้งเข้ามาถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคถือว่าเป็นพรรคเนี้ยพรรคกอผมนายหมูหัวหน้าพรรคกอถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะขายข้าวให้แข่งกับประชาชนขายตรงนั้นให้กับตรงนี้แข่งกันจะได้นำเงิน รัฐบาลมีรายได้ร่ำรวยคือรัฐบาลรวยประชาชนมันจน
ค่ะ
เพราะเอาข้าวทุกเม็ดไปแข่งขายกับประชาชน
อืม
นะฮะแต่แน่นอนประชาชน กับรัฐต้องแยกกัน รัฐมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ตามปรัชญาของการปกครอง ก็ก็ก็ไม่ได้หวังทำธุรกรรมเพื่อกำไร ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแบบไอการไฟฟ้าที่มันมา
ค่ะ
มาข่มเหงไอ้ที่ที่ที่เราพูดอยู่เนี่ยที่อิมพีเรียลเนี่ย
อืม ค่ะ
ไอ้นั่นก็ไม่ใช่เรื่องของการไฟฟ้าแต่มันเป็นเรื่องของไอ้พวกชั่วๆไม่กี่คนเกี่ยวกับพวกสหภาพ
อืม อืม
ที่มาข่มเหงมีที่ไหนอ่ะก่อนไฟฟ้าที่จะถูกตัดเนี่ยเขาต้องต้องต้องมาบอก
ค่ะต้องแจ้งเตือนก่อน
เตือนถูกไหม แจ้งเตือนก่อนว่าตอนนี้หม้อมิเตอร์คุณจะต้องนั่นเลยนะ
อืม
หมดเงินค่าค้ำประกันในมุ้งในแบงก์ก็ว่าไปนี่ไปได้ยืนยืนแจกใบปลิวอยู่ที่จริงมันมาก็มาตัดก็มาแค่คนเดียวก็พอ
ค่ะ
นี่มาเป็นฝูง มาอย่างนี้มันไม่ได้
กันมา ค่ะ
เอาหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ไปเรียบร้อย
อืม
ซึ่งอย่างนี้ไม่เข้าท่าก็เหมือนกันผมเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวก็คือว่าการตอบโต้ชี้แจงแถลงไขในเรื่องข้าวเนี่ยท่านหญิงเนี่ย คือเรื่องนี้เนี่ย กระทรวงพาณิชย์เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะให้คุณณัฐวุฒิก็เป็นคนหรือรัฐมนตรีเต้นเราเนี่ยนะ คือเป็นคนแถลงทำความเข้าใจประชาชนดีกว่า ถึงไม่งั้นเดี๋ยวท่านคุณแล้วนะว่าการบุญทรงบุญเซิงอะไรบ้าง